สวรรค์
สวรรค์
ซุส
วัว
อะไรครับทำอะไร
challenge
challenge นะพี่ challenge
พี่เติร์ดนึกว่าซุดหางวัวหรือเปล่า ไม่ใช่นะพี่เติร์ดเมื่อกี้บอกซุด
สวัสดีครับและนี่คือคำต้องเชื่อม
วันนี้ไม่มีทอมนะครับทอมอยู่ญี่ปุ่น
อ่าใช่ใช่ใช่ก็เลยได้เปมาแทน
มีแต่เปรมนะครับ
เปรม
เปรม
ครับเราอยู่กับแขกรับเชิญนะครับพิเศษมากสามสาวสามท่านนะครับพี่ปันพี่เจนนิษฐ์แล้วก็พี่เจน
แต่ว่าคุณจะเรียกเป็นชื่อย่อ
อีกแล้ว
นะครับเป็นปจนและจนะครับเขาคือแก๊งตี้ คุณไม่รู้ดิ
แต่ชื่อย่อก็ยากเหมือนกันนะถ้าไม่ได้ท่องมามันจะเป็นปจนดถ
ไม่รู้ฮะ
ฮะ
ปจน
ปจน
จอว
วอ
ต่อ
ต่อ
แต่มุกนี้เราเล่นไปในคำต้องห้ามนะ
ไม่แต่เขาเรียกกันจริงๆไม่ใช่เล่นเขาเรียกแบบนี้
รู้รู้รู้เราจะเอาอีกเหรอ ปนจนอ
คุยอะไรกันครับตอนนี้
น้องๆเหล่านี้นะครับได้ไปทำคะแนนไว้ค่อนข้างเยอะทีเดียวในคำต้องห้ามซึ่งเราไม่กล้าบอกผลคุณเพราะเดี๋ยวคุณจะไม่ไปดูตรงนู้น
ไปดูค่ะไปดู
ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้เขาท้าเราว่าคำต้องเชื่อมเขาก็ไม่ธรรมดาเสมือนกัน
เหรอคะ
ถอนหายใจ
ทำไมซึมซึม
ถอนหายใจ
พี่เปรมทำหน้าที่พิธีกรสิ
แม่นั่งน่ากลัวจริงเชียวเดียวเทียวนะครับเมื่อกี้ที่พี่ได้กล่าวไป
เจียวเดียวเจียว
แนะนำกันหน่อยดีกว่าแต่ละคน
ฝากวาง social network ไว้ตรงนี้นะคะ
ทีเดียวสามคนเลย
ได้เลยอ่ะ
เพราะว่ามีหลายที่อ่ะนี่ค่ะ
อ่าโอเค
ฝากติดตามกดตุ่ม
น้องๆอ่าทุกคนนะครับรับรู้เรื่องกติกาเลยเรียบร้อยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ค่ะ
บอกทุกคนว่าเมื่อกี้ก่อนที่เราจะแข่งขันเนี่ยเรามีการซ้อมกันแล้วแล้วน้องๆถือว่าทำได้ดีเข้าใจกติกาทุกอย่างเหมือนมาดูมาแล้วหลายๆเทป
แล้วก็หลังที่เราประชุมปรึกษาหารือกันมาแล้วนะฮะว่าคำต้องเชื่อมหลังจากนี้นะครับเราจะเล่นกันสี่รอบนะครับเราเลยซ้อมกันขมักเขม้นเพื่อให้สี่รอบนี้เข้มข้นเจ้มจนที่สุดเลยนะฮะ
เฮ้ยซ้อมอย่างขมักเขม้น
อ่า
เหตุผลอะไรที่ที่ทำไมต้องทำไมทำไมเหลือสี่รอบนะพี่เติร์ด
ก็เพราะว่าเอ่องานตัดเราอ่ะ
ล้น
มัน
ล้นมือ
มันล้นมือมาก
แต่ไม่ทันทีมงาน่
ใช
ทำแม้กระทั่งเหนื่อยแล้วก็ยังไม่ทันอยู่ดี
ใช่เราก็เลยอยากจะย่อคอนเทนต์ให้มันสั้นลงหน่อยครับแต่ความสนุกผมเชื่อว่ายังอยู่เท่าเดิม
อ่า
ผมเชื่ออย่างนั้นนะนะ
ถ้าคุณไม่เชื่อก็ก็เรื่องของคุณนะ แล้วแต่คุณเนี่ย
ถ้าคุณไม่เชื่อเราจะพิสูจน์ให้ดูในเทปนี้ถ้างั้นไปแข่งกันรอบที่หนึ่งกันเลย
เริ่มที่ใครครับ
เริ่มที่พี่วอครับ
ไม่เอา
เอ้า
งั้นไปเริ่มที่พี่ต่อก็ได้
ให้พี่ต่อเริ่มเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจไงเดี๋ยวอู้แล้วแพ้เร็วนะ
โอ้ย
จะดูซิว่าจะวนคำสัตย์ถึงผมหรือเปล่า
ได้ครับ
งั้นเราจะวนไปทางพี่ต่อนะครับแล้วไปทางพี่ปอนะครับถ้าพี่ต่อพร้อมแล้วนะครับขอคำนามหนึ่งคำครับ
ต้นคริสต์มาส
ซานตาคลอส
หิมะ
สีขาว
ขน
แมว
หมา
สัตว์ โรงพยาบาล
การรักษา
เข็ม
พยาบาล
หมอ
เฮ้ย
โรงพยาบาล
พยาบาล
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา ว่ายังมี
วอตกรอบไป
เราจะมาเราบิวจังอะ
วตปยลล
คืออะไรครับ
เว่งตายไปอย่างรวดเร็ว
ในเมื่อพี่เวงตายไปนะครับพี่เติร์ดจะเริ่มนะครับพี่เติร์ดพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำครับ
ครับ หมวกกันน็อก
มอไซค์
ใบขับขี่
อุบัติเหตุ
ตำรวจ
ไอ้เหี้ยทำไมวะเนี่ย
ตำรวจก็ปืนไงเติร์ดผู้รักษาสุขภาพไง
สันติราชสันติราชพี่ รอบเมื่อกี้พี่เติร์ดตายไปนะครับ
เฮ้ยตายได้ไงวะ
โอเคต่อไปเป็นพี่ปอนะฮะแล้วก็ไปทางพี่จอนอนะครับถ้าพี่ปอพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำครับ
ทีวี
คอมพิวเตอร์
โต๊ะ
เครื่องแป้ง ผู้หญิง
เมคอัพ
ลิปสติก
ปาก ฟัน
ลิ้น
ตา
หู ข้อเท้า
อวัยวะ
ลำไส้
หมู เห็ด
เชื้อรา
กินไม่ได้กินไม่ได้
เชื้อรากินไม่ได้ถูกต้อง
คำต้องเชื่อมไม่ใช่เชื่อมเชื่อมประโยคกัน
พี่จอตายไป เท่ากับว่าตอนนี้เหลือพี่ปอพี่จอนอแล้วก็พี่ออคนละหนึ่งคะแนน อ่ะเดี๋ยวเริ่มที่พี่อิงนะครับแล้วก็วนไปทางพี่ปันแล้วก็พี่เจนิดนะครับถ้าพี่อิงพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
ต้นไม้
ต้นคริสต์มาส
ต้นไม้
เฮ้ย พวกเรา แกล้งแกล้งตายให้มันดูเนียนๆหน่อยสิ
อ่ะนี่เหลือสองคนเลยเหลือพี่ปันพี่เจนิดแล้วเดี๋ยวคนที่ได้เริ่มก่อนเป็นพี่ปันนะครับให้ปันพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
กล้อง
เลน
แบตเตอรี่
ไฟฟ้า
โซลาร์เซลล์
แสงแดด
หมดเวลา
จะพูดการสังเคราะห์แต่ว่ามันการรักษาไปแล้ว
มันซ้ำ การปะเออการใช่
รอบที่หนึ่งพี่เจนิษฐ์ชนะ
เฮ้ยใช้ได้นี่หว่า
เฮ้ยต้นไม้ซ้ำได้ไงอ่ะ
พยาบาลซ้ำได้ไงเหอะ เฮ้ยเป็นเพราะอะไรวะเดี๋ยวหลังเล่นไม่ดีเลย
เอาจริงนะใครพูดไม่เชื่อมผม challenge เละเลยนะ
เอาจริงอะนะ
เฮ้ย
แต่แต่พี่ปันพี่เจนิษฐ์แต่พี่ปันพี่เจนิษฐ์พี่เจนก็คือถ้ารู้สึกว่าใครพูดต่อกันแล้วไม่เชื่อมก็ challenge ได้
อา challenge อะ
อ่ะรอบที่สองนะครับเดี๋ยวเริ่มที่พี่เจนิษฐ์นะครับแล้วก็คราวนี้จะย้อนกลับไปทางพี่ปันถ้าพี่เจนิษฐ์พร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
ถนน
หนัก หนัก
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่
ช็อตช็อตช็อต
ช็อตช็อตช็อต
ช็อตช็อต feel
feel
ช็อต feel อยู่ตอนแรกนึกว่านักการเมืองมาแล้วเป็นตัวละ
ใช่ใช่ใช่ต้องขอต่อไปพี่เติร์ดนะครับแล้ววนไปทางพี่เวงนะครับถ้าพี่เติร์ดพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
ผมไปแล้ว ครับ พื้น
ความสกปรก
ไม้กวาด
มะพร้าว
มะพร้าว
ได้ได้
ทะเล
ชายหาด
ปูลม
รู
ปวงปวง
กลวง
ปวงปวง
กรวง
ปวง
อะไร
เรือเรือเรือ
นี่คำคำสมาสหรือสนธิปูลมผสมกับรูปลวก
ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปที่เป็นไวรัลไงคะมันฝรั่งรูรูปวง
มันฝรั่งทอดกรอบรูป รูปวง
อ๋อรูปวงอ่านเป็นรูปลวง
มันเป็นคลิปไวรัลอยู่
อ่ะพี่เอก challenge นะครับ
นี่ไงคืออะไรปลวงเนี่ย
ปลวงคืออะไรอธิบายหน่อย
ก็รูมันปลวงมันก็คล้ายๆปวงโก
วงโก
ปวงโกแบบว่าไม่มีอะไรเลยเป็นรูเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นกลวงโบป่ะ
เฮ้ย น้องเขามีศัพท์เทคนิคเยอะเกินไปอ่ะ
พี่จำไม่
คือรูปลวงก็คือรูปวงแล้ววงโก
ปวงโกคือหนูแถเฉยๆใช่
คือ วง คือหนูแถ เอ๊นี่ไม่ต้องสู้แล้วมั้งพี่เติร์ด
รูกลวงหรือเปล่ารู
ใช่ค่ะ
กลวง
เขาก็เป็นปวงโบ
กลายเป็นปลวงปลวงนี่ไม่มี
หนูก็เลยเปลี่ยนเป็นคล้ายๆปวงโบ
กลวงคือแบบรู เออบทเลยดีกว่า
ปลวงก็ไม่ใช่คำนาม ต้องโหวตแล้วแหละคำไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแบบให้ให้ให้คำพูดอะไรกันเยอะแยะ
โอเคครับพี่เวงนะครับ challenge นะครับคือคำว่ารูกับปรวงของพี่เจนถ้าใครเห็นคำว่ารูกับปรวงเชื่อมกัน
ปลวง
ปลวงเชื่อมกันกับรูยกมือครับ
เฮ้ย
พี่เจนไอพี่เจนตายไป
รอดไม่ไหว
โอเคพี่เจนตายไปแสดงว่าคนต่อไปที่จะเริ่มนะครับก็คือพี่เจนนิษฐ์นะครับถ้าพี่เจนนิษฐ์พร้อมแล้วนะครับไปทางพี่เติร์ดนะครับขอคำนามหนึ่งคำ
ม่าน
ราว
ไม้
ไม้กวาด
ไม้
ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ความของฉันสิ้นลง
เหล็กไงเราเหล็กเราเหล็กทำไมไม่พูดเหล็กกูนึกอยู่พูดไปเสร็จกูเอ๊ะกูหันไปถึงดูนู้นเลยซ้ำบอกว่า
แสดงว่าเหลือสามคนพี่อิงพี่เจนิสพี่เติร์ดได้ไปก่อนคนละหนึ่งคะแนน ไปนะครับคำนามไปเริ่มที่พี่อิงนะครับไปที่พี่เจนิสแล้วก็พี่เติร์ดนะครับ
สมแล้วที่ผมเคยเห็นจอนอเขาเล่นไว้ใน Twitter เขาเล่นกันไม่หยุดเลยโป๊ะผักโป๊ะผัก
มีหน้าล่ะโอเค
เนี่ยทำไม
เก่งไงเราเอาจริงแล้วดิสู้เพื่อพี่เหว่งเอง
พี่เอาจริงมาตั้งนานแล้ว
มาพี่อิงถ้าพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำครับ
เจดี
วัด
โบสถ์
วิหาร
เคหสถาน
พระเจ้า
เทพ
ตำนานกรีก
ก็อด
สวรรค์
ซุส
วัว
อะไรครับทำอะไร
challenge ค่ะ
challenge นะพี่อิง challenge
พี่เติร์ดนึกว่าซุดหางวัวหรือเปล่า ไม่ใช่นะพี่เติร์ดเมื่อกี้บอกซุด ไม่ใช่ซุด
ผมไม่รู้อ่ะพอพูดว่าซุดแล้วเรารู้ว่าเออต้องเป็นชื่อเทพใช่ไหม แล้วเราไม่รู้จักแล้วเรารู้เห็นภาพเทพ
อ๋อ
เทพอยู่กับวัวตอนแรกหนูก็แบบจะแจ้งแต่มันจะ
วัวขึ้นมาก่อน
นึกว่าโทษโทษโทษพี่ดูพี่เติร์ดฟังผิด
ได้
ทำไมถึง challenge พี่อิง
เพราะว่า เพราะว่าซูสอะเพราะว่าซูสกับวัวมันไม่เกี่ยวข้องกัน
มันยังยังไงครับ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเขาอะถ้าเป็นดูตามตำนานกรีกแล้วจริงๆอะค่ะเขาไม่ได้เดินทางด้วยวัวอาจจะเป็นพวกเป็นอย่างอื่นแทนแล้วซูสก็เกี่ยวข้องกับสายฟ้าไม่ได้เกี่ยวกับวัว <laughs> มือเย็นไปหมดแล้ว
พี่เติร์ดล่ะครับเติร์ดมีไหมฮะซุดกับ
ซุดนี่เอ่อเทพเจ้าซุดไม่ได้มีหน้าเป็นวัวเหรอ
วัว
ผมหมายถึงซุดวัวแบบที่เหว่งเขากล่าวไว้
อ๋อซุดหางวัว
ซุดวัวเลย
คืออะไรอะซุปอะไรอะ
ซุปวัวไง
อ๋อซุปหางวัว
ซุปวัว
ซุป
อืมซุปเนื้อ
แล้วไม่เนื้อด้วยนะวัว
เถียงไม่ขึ้นเลย
สัตว์ไม่มีอะไรจะเถียงเลย
งั้นโหวตดีกว่า งั้นโหวตดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราโหวตกันนะครับระหว่างคำว่าซุส กับวัว ใครเห็นคำว่าซุดกับวัวเชื่อมกันยกมือครับ
ไม่เชื่อมเหรอ ซุดวัวไม่เคยกินเหรอ
พี่เติร์ดตายไป เหลือใครเหลือใครอ๋อเหลือพี่เจนิสกับพี่อิง
โอ้ยแต่เมื่อกี้ ถ้าจะพูดให้เชื่อมมันก็เชื่อมนะเพราะเมื่อกี้พอแบบไอ้นั่นปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยเออว่ะชาวกรีกกับวัวนึกออกใช่ป่ะที่มันจะแบบมี
แต่แต่เราเอาโหวต
แต่เอออุ้ยอะไรอะไร
เจอไอ้ปุ๊บมันก็เชื่อมมันเชื่อมเชื่อม
หนูเลยไม่ใช่
ตื่นเต้นไปหมดแล้วตื่นเต้นไปหมดแล้ว
โอเคมาเหลือสองคนนะครับพี่อิงแล้วก็พี่เจนิดนะครับพี่อิงได้เริ่มคำนามนะครับถ้าพี่อิงพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
ไม่
เสียง
นักร้อง
วงดนตรี
กีตาร์
เบส
กลอง
แซกโซโฟน
เครื่องเป่า
ขลุ่ย
ขลุ่ย
อาจารย์
นักเรียน
สาม
นักร้อง
นักเรียน
นักเรียนสามนักเรียนสามพี่เจนิดตายไปพี่อิงชนะ
เมื่อกี้คิดไม่คิดตายแล้วแน่นอนเพราะว่าคิดไม่ออกแล้วอุ้ย
อิงเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ไม่อุ้ยเก่งมาก
ดูดิเวลาเขาชนะนะเขาจะแบบว่าเมื่อกี้พอเขาเขา challenge ชนะเขาอุ้ยเมื่อกี้จะ พอที่ชนะได้อุ้ยเก่งมาก
พี่เติร์ดพี่เองต้องแก้มือหน่อยนะ
เฮ้ย
โน
เฮ้ยแรงนะเนี่ยแรงเพิ่มเป็นห้ารอบเลย มา
challenge พี่ challenge challenge
ใครเริ่มก่อนพี่ป่ะ
พี่อิงเริ่มก่อนแล้วไปทางพี่เหว่งถ้าอิงพร้อมแล้วขอคำนาม
มันยากๆกับพี่นะอิง
วิชา
คณิตศาสตร์
โรงเรียน
คุณครู
กระดาน
ไวท์บอร์ด
ชอล์ก
สีขาว
สำลี
เครื่องสำอาง
สามสาม
แรงมาก
ไม่น่าเลย
เจอพี่วางกับดักไว้น้อง
แรง
พี่ปันตายไป โอเคต่อมาที่พี่เจนนิดนะครับมาทางพี่เจนนะถ้าพี่เจนนิดพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
ทิชชู่
กระดาษชำระ
กระ กระดาษกระดาน
กระดาน
กระดาษชำระ
รักเธอไม่ได้แล้วแพ้ความน่ารักของเธอไปอีก
อุ้ยอุ้ยโทษโทษ
เจนตายไป
โทษเผลอตบมือโทษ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 
ไม่ไม่เคยตื่นเต้นเท่านี้มาก่อนเลยจริงๆของ
เอ้ยอีกอยู่นี้
ของจริง
ไม่ทางถ่อมตัวไง
อันนี้ของจริงเพราะว่า
เอ้ยเป็นไรปะเนี่ย
ถ่อมตัวจริงก็เปล่า
หอมไม่จริงเดินไปคุณจะว่าเดินแล้วลอยแล้วเนี่ย
ของ ของจริงโอ้โหร้อนจริงตอนเนี้ยน้องเก่งอ่ะ อืมมา
พี่อิงนะครับไปทางพี่เหวงนะครับวนไปทางพี่เติร์ดแล้วพี่เจนิดนะครับถ้าพี่อิงพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
สร้อย
ทอง
เงิน
แหวน
เหล็ก
อลูมิเนียม
สี ทอง
สีซ้ำ
ไอ้ทองกับซ้ำหรือเปล่าวะ
สีขาว
สี ทอง
เติร์ดนี่เล่นเต็มที่ยัง
ฮะ
อันนี้เล่นเต็มที่ยัง
อะไรถามอะไร
เอาไม่ เอาไปถามผิดถามผิดอันนี้เอาจริงหรือยัง
เอาจริงแล้วครับ
เหมือนกูเลย <laughs> กูเอาจริงตั้งแต่ต้นเกมแล้วเหี้ย
เหลือสามคนนะครับพี่เจนิษฐ์พี่อิงพี่เหวงได้ไปก่อนคนละหนึ่งคะแนน โอเคเดี๋ยวคนเริ่มนะครับเป็นพี่เจนิษฐ์นะครับไปทางพี่อิงนะครับถ้าพี่เจนิษฐ์พร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
กำแพง
บ้าน
ปลวก
มด
แมลง
กับดัก
หนู
ท่อ
เหม็นสัตว์เหี้ยโคตรเหม็นเลยความเหม็นความเหม็น
ก็อย่างนี้แหละครับชีวิตคนเราถึงวันหนึ่งก็ต้องล่ำลาจากกันไปเป็นเรื่องธรรมดา
พี่เวงตายไป
เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเล่นไม่ดีเลย
คนที่เริ่มคำนามนะครับเป็นพี่เจนิษฐ์นะครับแล้วไปทางพี่อิงนะครับถ้าพี่เจนิษฐ์พร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
เอาเรื่องเทพเจ้าปะล่ะ อยากฟังอยากศึกษาไว้
ซุปเลย
เพราะว่าถังขยะ
ที่โกยผง
ม็อบ
น้ำ
อากาศ
ท้องฟ้า
พระอาทิตย์
อาสาม
อากาศ พระอาทิตย์
พี่เจนิษฐ์ตายไปอิงชนะ
ตัวเต็งว่ะตัวเต็งตัวเต็งจริง
ก็ธรรมดา
ตัวจริงออกแล้วตัวจริงมาแล้ว
นี่ร่างร่างจริงของเขา
ในหัวคิดแต่แบบสุภาษิตในหัวจะคิดแบบยิ้มแฉ่งอะไรอย่างเงี้ย
รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายรอบที่สี่นะครับจะเริ่มที่พี่อิงนะครับ
เจนนี่เธอเก่งนะเจ้านอ
ปันกับเจนวันนี้พวกเธอธรรมดานะพอๆกับพี่
ผมขอเข้าปีนี้ด้วยได้ไหม
อ๋อได้วันนี้มึงก็เหมือนกัน
ธรรมดา ใช่
<laughs> วันนี้แม่งมึงไม่พิเศษเลย
ไม่พิเศษเลยธรรมดา
อิง
โอเค
ขอคำนามหนึ่งคำครับ
ผม
ตา จมูก
ปาก
อวัยวะ
เพศ
หญิง
ชาย เด็ก
ผู้ใหญ่
คนแก่
กง
หลาน
สุขศึกษา
ครับ ครับยกมือครับพี่ปันว่าไง
อะไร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 
กับสุขศึกษา
challenge ใช่ไหมฮะ โอเค พี่ปัน challenge
สุขศึกษามัน
เหมือนกันนะ
มัน relate กับไอ้ตรงเพศอวัยวะใดๆ แต่ว่าหลานมันดูออก topic กับสุขศึกษาแล้วหรือเปล่า
อ่า
หรือเปล่า
พี่เจนว่าไงทำไมถึงตอบสุขศึกษาต่อจากหลาน
เพราะว่ารู้สึกว่าหลานก็มีร่างกายร่างกายก็สามารถเป็นสุขศึกษาได้
โอ้แต่ base ของวิชานี้ไม่ได้สอนเรื่องหลาน
ไม่หมายถึงว่ามีแค่คำว่าหลานแต่หลานมีร่างกายไงนี่มองว่าหลานก็เป็นคนคนก็มีร่างกายร่างกายก็ต้องเรียนสุขศึกษา แม้ว่าหลานหลานก็ต้องไปเรียนหนังสือเรียนหนังสือก็ต้องมีวิชาสุขศึกษา
มันสู้ไหมมันสู้ต่อไหม
รู้สึกว่าแค่มองหน้าทุกคนก็สัมผัสได้แล้วว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเชื่อมก็เลยไม่ได้พูดอะไรเท่าไหร่
วินี่เกย์อย่างนี้เกย์ทับอย่างนี้เหรอ
อุ้ย
โหวตไหม
อ่ะงั้นเราโหวตกันดีกว่า ระหว่างคำว่าหลานกับสุขศึกษานะครับ ถ้าใครคิดว่าสุขศึกษากับหลานเชื่อมกัน เชื่อมกันนะครับ ยกมือ
มีอะไรเปล่าเนี่ย
หลานก็
เมียก็ว่าหรอก
ไอ้เหี้ยตัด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 
ไม่รู้ฟังไม่ทัน
ไม่มีอะไรเขาช่วงนี้เขาโดนคุมเข้มแล้วเขาแบบออกหน้าออกตาเชียร์เธอไปหน่อย
ผมคิดว่าหลานเรียนสุขศึกษาได้ไงเป็นวิชาของเด็กอะไรอย่างนี้
ไม่เป็นไรตอนนี้ตกลงตกลงต้องตัดสินแล้วตัดสินก่อน
โอเคโอเคไม่เชื่อมกันพี่เจนตายไป
ตะกี้ปันถามตะกี้ปันถามว่าอันนี้เรื่องจริงเหรอ
ไม่มีอะไร
พี่เจนตายไปนะครับเดี๋ยวคนต่อไปที่ได้เริ่มคือพี่เจนิษนะครับพี่เจนิษไปทางพี่ปันนะครับถ้าพี่เจนิษพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำครับ
ไข่มุก
Member
บี เอ็น เค
มาบุญครอง
สยาม
ห้าง
เซ็นทรัล
สถานที่
ความบันเทิง
ผับ
การเต้น
วิชา
เคป๊อป
ซ้ำกับอะไร
พี่เติร์ดพี่เติร์ด
บี เอ็น เค เคป๊อปพูดก่อนนั้นนี้ไม่ค่อยเชื่อมนะแต่เราก็ไม่กล้า
ใช่ก็ไม่กล้า
หนูว่าหนูว่าหนูไม่เคยเชื่อมนิดนึง
แล้ววิชาเสร็จแล้ววิชาเคป๊อปอีกอะไรวะ
คือมันมันเชื่อมไม่ค่อยเต็ม match อะเมื่อกี้มันไม่ค่อยเต็มคาราเบล
เออใช่ใช่
พี่เติร์ดตายไป
ป๊อปมีนะพี่
เฮ้ยพี่เติร์ดแล้วมันจบแล้วนะไม่มีรอบอื่นแล้วนะเว้ย
ครับ ผมผมทราบแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูอาการผมก่อน ผมจะถึงไหนวะเนี่ย
สี่คนนะครับอ่ะเริ่มที่พี่เบ่งนะครับ
เริ่มที่พี่เหรอ
ใช่ครับให้เบ่งพร้อมแล้ว เขาเล่นอะไรกันอยู่
เขากำลังจะกลับป้าย
ให้พี่เบ่งพร้อมแล้วขอคำนามระวังตัวนะ
เฮ้ยทุกคนเคารพกรรมการหน่อยสิครับเนี่ย กรรมการพูดอยู่นะครับเนี่ยเสียงเจียวเจ้าเจียวเจ้า
กรรมการก็เสียความน่าเชื่อถือไปแล้ว
เอออ่ะจะยังไง กรรมการ
พี่เบ่งพร้อมแล้ว
แล้วพวกนี้เต็มอัดกันยัง
พี่เบ่งพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำพูดพี่
ซุป
หางวัว
ลิ้น
ตา
ตาซ้
ตา
ตา
คนที่มันแพ้ก็แค่ต้องพอไม่มีใครขอให้รอ
ตาซ้ำกับต่าง
ำตาซ้ำกับตาพี่ ตาชนตา
หนูจะไปไก่แล้วอะ ลิ้น
ได้คะแนนแล้ว
และสามคนสุดท้ายนะครับพี่เจนิษฐ์พี่อิงพี่เบ่งได้ไปก่อนคนละหนึ่งคะแนน ซึ่งคนที่เริ่มคำนามนะครับคือพี่เหว่งนะครับให้เหว่งพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำครับ
น้ำขม
น้ำขม
เล่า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 
เบียร์
ยีสต์
แป้ง
ขนมปัง
สีน้ำตาล
ฮะ
น้ำขม สีน้ำตาลนน้ำมันเขียนยังไงของกูนอไม่เห็นอากาศไม่เอกมอม้าสีน้ำตาล ของกูสีน้ำนอไม่เห็นอากาศไม่เอกมอม้าน้ำ
น้ำ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
แต่ชอบนะขนมปังกับสีน้ำตาลอ่ะแองสุกกำลังดีเลย
แม่งกำลังหอมทีเดียว
เหมือนเดิมครับพี่เวงตายไป คู่เดิมพี่อิงพี่เจนิษฐ์ครับคนที่เริ่มคำนามนะครับเป็นพี่อิงนะครับถ้าพี่อิงพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
เว่ง
พ่อ
ลูก
แม่
อา
ลุง
น้า
ตาตา
เฮ้ยตาซ้ำโถ
ตายง่ายเลย
เฮ้ย ดูดูท่าดูท่า พอชนะปุ๊บยิ้มเลยนะ มือมือขึ้นมาจับตรงคอ
อิงมีอะไรพูดนะ
อีกเป็นไร
ทุกคนร้อนกันปะคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะตรงนี้แบบอะไรอ่ะ
หนาวหนาวหนาวเราอยู่สูงไงคะแนนเรา
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
หนาวหนาว
พี่อิงชนะไป
อิงมันเก่งว่ะ
อุ้ยไม่เคยสูงขนาดนี้มาก่อนเลย
แล้วขิงอะไรอ่ะ
แต่ว่าเจนตอนที่เจนบอกนะว่าเล่นคำต้องห้ามอ่ะเขารู้สึกมั่นใจกว่านี้เขารู้สึกเครียด
ไม่มีค่ะไม่มั่นใจแล้วตอนนี้
ตั้งแต่หนูไปตั้งแต่รูปวงแล้วอ่ะ
พี่เจนรู้สึกไงบ้างที่วันนี้ได้มาเล่นคำต้องเชื่อมครับ
ก็รู้สึกแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เจน
อยากพูดอ่ะ
อ่ะพี่เจนก่อน
ก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นก็
เจนยากไหมตื่นเต้นและยากไหม
ไม่ยากอันนี้หนูแค่มาแบบว่าขำๆ
ขำๆ
แต่ตาหน้ามาเอาจริง
ใช่ตาหน้าเอาจริง
อ่ะพี่เจนิษ
ก็ก็
พี่เจนิษก่อนพี่เจนิษก่อนพี่เจนิษก่อนอ่ะพี่เจนิษครับรู้สึกไงบ้างครับ
สนุกค่ะ enjoy ชอบเล่นอะไรแบบนี้ใช่แต่รู้สึกว่าน่าจะมาได้ดีทางคำต้องเชื่อมมากกว่าคำต้องห้ามถือว่ารู้ตัวว่าตัวเองความจำไม่ค่อยดีเพราะว่าจำคำที่ซ้ำไม่ได้ไม่แน่ใจไม่มันจะไม่แน่ใจว่ามันเป็นตานี้หรือตาที่แล้วอะไร
อันนี้ขิงหรือเปล่าเนี่ยพี่จำไม่ทุกคำเลย
นอจอยิ่งถ่มตัวพี่ยิ่งดู
นอจอเหรอ
จอนอจอนอพี่จอนอ
นี่เจน
ไปกันหมดแล้วนอจอนี่ใครวะ
ในใจเหรอ
ในใจ จอนอ
อ่ะพี่ปันครับ
ก็
พี่ปันครับ
พอพูดเลยครับ
ก็ดีใจค่ะเพราะว่าก็ชอบดูอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าตอนดูก็คิดว่ามันก็น่าจะตื่นเต้นมาเล่นจริงก็ตื่นเต้นแบบเหมือนเคยเล่นรอบนึงแล้วตอนถ่ายรายการอื่นแล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้พูดคำซ้ำเยอะขนาดนี้อันนี้แบบไม่รู้ทำไมจู่ๆพูดแต่คำซ้ำแล้วก็นึกคำไม่ค่อยออก
เล่นสองคนไง
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าก็สนุกดีค่ะดีใจที่ได้เจอพี่ๆค่ะ
โอ้ดีใจมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะพี่ปันพี่เจนิษพี่เจนมีผลงานอะไรจะฝากไหมครับ
ไม่มีไม่มีบอกว่าผลงานฝากคำต้องห้ามเทปที่แล้วด้วยนะคะย้อนกลับไปดูได้
ผลงานตอนนี้ก็จะมี
ตั้งวง
ตั้งวงนะคำต้องห้ามคำต้องเชื่อม
เดี๋ยวดูว่าเดือนถัดๆไปจะมีคืนครู บอร์ดเกม
ต่อไปต้อง
มีพายกระซิบโผล่มาหน่อย
ไปไปมาออกเพลงใหม่กับเราอีก
อยู่ค่ายยกกำลัง
เรียบร้อยครับยังไงก็ฝากยกกำลังด้วยนะครับขอบคุณมากครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับน้องๆ